คุณผู้ชมครับโรคความเสื่อมเกิดขึ้นกับร่างกายของทุกๆคนครับแต่ละคนแต่ละโรคมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเกิดโรคนี้กับคนใดคนหนึ่งแต่บางครั้งมันมาแบบเป็นชุด
อุ้ย
ผมบอกว่าไม่ชุดธรรมดา
อะไรเอ่ย
ชุดแบบรัวๆคือโรคเนี่ยมาหนึ่งแถมไปอีก4
ว้าย อ่ะยกตัวอย่างเลยมีโรคอะไรบ้าง
โรคเกาต์ครับ
จริงหรือเปล่าพี่เนเน่มีคนบอกสุกัสบอกว่าคนที่มีอาการปวดเกาเนี่ยเวลาเขาปวดนะมันบวมปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะเอามีดตัดไปเลย
ครับ บวม อยากจะไม่มีขาเลยแล้วไม่ต้องดูอื่นไกลผมเนี่ยผมเล่าจากประสบการณ์จริงเลยนะคุณผู้ชมเมื่อประมาณ
โอ้
4-5 ปีที่แล้วเนี่ยผมในฐานะพิธีกรตรงนี้กล้าพูดด้วยตัวเองเมื่อ 4 ปีที่แล้วเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยอากาศหนาวมากมีหิมะตกแล้วผมเท้าบวมบวมเป่งแบบ
อุ้ย
เลย
เดี๋ยวอากาศหนาวก็เป็นแล้วเหรอ
อากาศหนาวเพราะกรดยูริกสูงมันมีเกลืออยู่เยอะพอมีเกลือมันจะไปกองอยู่ที่ข้อเท้าแล้วมันแดงมันปวดมันบวมปรากฏว่า1เดือนผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนอนเป็นผักอยู่ที่บ้านมีพี่ที่รู้จักกันเคยทำงานด้วยกันทำงานร่วมกันเป็นพิธีกรเขาบอกว่าลองเอา
อ๋อ
EIGHT BALANCE ไปทานเอา EIGHT BALANCE ไปทานเลยผมก็ชั่ง้ใจว่าจะดีจริงหรือเปล่าพอทาน
โอ
EIGHT BALANCE ไปจนถึงตอนนี้4ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยปวดเกาอีกเลย
โอ้คุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อนะแต่เมื่อกี้เนี่ยเกาเนี่ยไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดนะ
เห็นไหม ครับ
มันยังมีโรคอื่นๆอีกเป็นโรคบอกว่าความเสื่อมอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
พี่รู้จักพาร์กินสันไหม
รู้จักพาร์กินสันแบบว่ามือเท้าอาจจะเริ่มชา
ใช่คือคนที่เป็นโรคพาร์กินสันพ่อจ๋าแม่จ๋าฟังดีๆนะอายุมากขึ้นการเป็นโรคเนี่ยมันคือเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพาร์กินสันบางคนเนี่ยเป็นเยอะๆเป็นเยอะๆนะโอ้โหไปหาหมอทีนะหมดเป็นหมื่นอย่างกงของซูกัสเป็นโรคพาร์กินสันมา 10 กว่าปีจริงๆพอเป็นปุ๊บนะพาร์กินสันปุ๊บเนี่ยความจำมันจะลดลงด้วย
เอาจริง โอ้เนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือบางทีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้าอาจจะชมรายการอยู่อาจจะเหมือนกงหนูก็ได้นะ
โอ้ ใช่พี่คือคนพาร์กินสันเนี่ยคือจะสั่นอย่างนี้ใช่ไหมสั่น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 อย่างนี้บอกกงเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาจริงๆ
ครับ สั่นเหมือนเนาะ
สั่นโอ้ยแต่หนูไม่ได้เป็นแต่พี่ใช่ไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นแล้วคือหนูเข้าใจเลยนะเพราะว่ากงสุกัสก็เป็นเหมือนกันนะเวลาที่เขาเดินไปไหนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แรงก็ไม่ค่อยมีเวลาใช้ไม้เท้าคนแก่ไม่มีใครอยากใช้ไม้เท้าหรอกเขาอยากเดินด้วยตัวเองเขาอยากแข็งแรงด้วยตัวเองแต่เมื่ออาการมันออกเนี่ยเขาพยายามหาทุกอย่างเลยนะแต่พี่ใช่ไหมว่าพาร์กินสันกินยามากๆทำลายตับอีก
ครับ ครับ ใช่ไหม
ทำลายตับอีกทำลายไตอีกเป็นโรคอื่นๆแทรกซ้อนด้วยอายุเยอะๆอีกทีนี้สุกัสเลยบอกว่าเอาลองดูแล้วกันนะเพราะว่ากงเนี่ยทานมาหมดแล้วคือตัวไหนที่ว่าดีตัวไหนที่ว่าดีลองทานเอบาลานซ์ไปปัจจุบันยังไงรู้ไหม
ครับ ครับ เป็นยังไง
เดี๋ยววันหลังจะเอารูปกงให้ดู
เอามาดู
เดี๋ยววันหลังรอดูเลย
ฉันจำไม่ลืมนะ
จำไว้เลย
ฉันจำไม่ได้
จะบอกให้นะว่ากงปัจจุบันขอโทษนะคะ
ครับ เป็นไง
อายุ70กว่าตอนนี้จะตัดต้นไม้จะปีนต้นไม้บอกกงหยุดก่อน
หรอ โอ้ ขอร้อง
อย่าเพิ่งปีนใช่
กงอย่าเพิ่งไปปีน <laughs> เอาแต่พอดี
ใช่ตอนนี้ก็คือบอกว่าเรี่ยวแรงดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็คือตัวตรงนี้บอกว่าไม่ได้สั่นแต่ต้องบอกกันนะว่าคือกงทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานะ
เป็นไง ดี ครับ ครับ คือต้องทานต่อเนื่อง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าทานแล้วพอดีขึ้นแล้วก็หยุดทานอันนี้อยากจะแนะนำเลยนะอีกโรคหนึ่ง
ใช่ อะไรเอ่ย
พูดอีกโรคหนึ่งให้เดาตอนนี้ก็ถูกอีกคนที่เสียชีวิตมากที่สุดในโลกถึง
อะไรเอ่ย
17.9 ล้านคนนั่นก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือด
โอ้ my god
ไง คือนอนอยู่แล้วบางทีไหลไปเลยอ่ะ
ใช่
แล้วบางคนนะมันขึ้นไปถึงสมองขึ้นไปถึงตับไตไส้พุงแล้วปรากฏว่ามันแสดงอาการทำให้คุณนั้นเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้เลย
อุ้ยเคยได้ยินไหมอุ้ยคนนี้เป็นหลอดเลือดคนนั้นเป็นหลอดเลือดเขาต้องไปทำบอลลูนไปเสียเงินเป็นแสนไปเสียเงินเป็นล้านผ่าตัดเส้นนู้นเส้นนี้พี่เสียเงินหนูถามหน่อยนะถ้าคนมีเงินโอเคแต่ถ้าคนไม่มีเงินทำไงโอ้ใช่ไหมแล้วการผ่าตัดอย่างนั้นเนี่ยเจ็บทั้งตัวเสียทั้งสุขภาพจิตที่สำคัญทำแล้วไม่รู้จะหายหรือเปล่า
ครับ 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 เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจเอทบาลานซ์สิครับนี่แหละฮะโทรเข้ามาได้เลยคุณลองสั่งไปทานตัดสินใจเลยแล้วบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะสั่งไปแล้วมันจะใกล้เคียงกับโรคที่ฉันเป็นอยู่
โอ้ โอ้
ไอ้ที่เราสองคนพูดมายังไม่ได้1 ส่วน 100% เลยนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขานะอย่างที่บอกนะว่าของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นสมุนไพรไทยจีน
ครับ ใช่ครับ
ช่วยบำรุงดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งภายในและภายนอกแถมหนึ่งโรคได้ไหม
ครับ อะไรฮะ
โรคอันนี้ก็คือเป็นโรคที่แบบว่าเรียกว่ายอดฮิตมากๆนั่นก็คือโรคมะเร็ง
โอ้อันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาประมาณสัก60เนาะเดี๋ยวนี้ขอโทษนะใช่เมื่อก่อนอายุ60เป็น
อายุใช่ไหม 20ก็เป็นแล้วทุกวันเนี่ย
พี่ทำไมบอกว่ามันแบบร้ายแรงขนาดนี้มันเป็นเร็วขนาดนี้
คุณถามมาตรงนี้ดีมากว่าทำไม
โอ้
มันก็ทำไมคือปัจจุบันนี้การใช้ชีวิตของคนเรา
อ้าว โอ้
เนี่ยกินทุกอย่าง
จริง
มนุษย์เราและปัจจุบันนี้คุณดูสารอาหารหลายชนิดที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยนะฮะไขมันเอ่ยคอเลสเตอรอลเอ่ยสารพิษต่างๆที่มันปนเปื้อนมาโลหะหนักเหล็กสังกะสีคุณกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวพืชพันธุ์ธัญญาหารที่รวมมาเนี่ยบางครั้งมันมีสารปนเปื้อนสะสมวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยซึมซับเข้าไปในร่างกายมันเลยกลายเป็นมะเร็งและปัจจุบันไม่ใช่แค่การรับประทานอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะกรรมพันธุ์หลายคนก็เป็นมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เลย
โอ้โห ใช่แล้วฟังแล้วคุณผู้ชมขารู้สึกแบบกลัวขึ้นมาเลยแต่จะบอกให้นะว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแล้วต้องป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเอาอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายๆคนคงสงสัยนะบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะกินเอทบาลานซ์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนาะกินตอนบอกว่าแก่ได้ไหมกินตอนแก่หรือว่ากินตอนนี้ก็กินได้เป็นการฟื้นฟูบำรุงปกป้องป้องกันเสริมสร้างร่างกายให้แบบว่าคือเซลล์ข้างในเนี่ยมันจะต้องบอกว่าแข็งแรง
กลัวไหม ครับ ไง ครับ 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 คนไม่ป่วยก็รับประทานได้เริ่มที่จะทานวันละเล็กวันละน้อยวันละแคปซูลก็ได้หรือจะเป็นเช้าก็ได้เย็นก็ได้ดื่มน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยวันนี้ถือว่าโชคดีนะ
ใช่ โอ
เพราะคุณผู้ชมเปิดมารับชมรายการเจอเราทั้งสองคนนะสุการเองหรือผมเนเน่เองเนี่ยนะฮะรีบโทรศัพท์กดเข้ามาได้เลยว่าอุ้ยดูรายการหนูสองคนแล้วพ่ออยากได้มากเลยแม่อยากได้มากเลยโทรสั่งมาให้แม่หน่อยหรือคุณอาจจะเป็นลูกเป็นหลานวันนี้คุณห่วงใยใกล้สิ้นปี่แล้วหรืออาจจะเป็นช่วงเทศกาลวันสำคัญปีใหม่วันเกิดวันไหนก็ได้ที่คุณดูแลครอบครัวคุณอยากจะเป็นผู้นำหรือคนที่คุณรักอยากจะให้เขาได้รับประทานเอบาลานซ์ลองสั่งไปดู
้ จ้ะ ใช ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะไม่เสียหายโทรเข้ามาเลยค่ะโทรมาคุยได้เลยนะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยรอรับสายกัน
ผมจะบอกนะคุณผู้ชมทางบ้านบางคนโทรศัพท์เข้ามาอายบางคนอายไม่กล้าที่จะบอกความจริงแต่ผมบอกไว้เลยนะว่า
พูดเถอะพูดเถอะ
ถ้าเกิดคุณโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาเรา ทุกท่านที่บอกความจริงกับเราทั้งหมดนะ
อือฮึ
เราจะแนะนำและค่อยๆอธิบายว่าทานแบบไหนถึงจะดี แล้วโรคภัยไข้เจ็บอาการที่คุณเป็นอยู่นั้นเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถทุเลาเบาบางลงไปได้หรือไม่เพียงแค่อย่างเดียวที่เราขอคือเปิดใจและเล่าความจริงให้เราฟัง
ใช่